สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพาไปรู้จักกับประเทศเอธิโอเปียนะครับ หรือชื่อทางการคือ สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเอธิโอเปีย เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่ตั้งอยู่ในส่วนแหลมของทวีปแอฟริกา เป็นหนึ่งในชาติที่มีประวัติศาสตร์อันต่อเนื่องยาวนานที่สุดบนทวีปนี้ในฐานะชาติอิสระ เอธิโอเปียเป็นประเทศเดียวในแอฟริกาที่ยังคงเอกราชระหว่างยุคล่าอาณานิคมในแอฟริกา และยังคงเอกราชไว้จนถึงพ.ศ. 2479 ซึ่งกองทัพอิตาลีในสมัยของเบนิโต มุสโสลินีได้เข้ายึดครองประเทศนี้ อังกฤษและเอธิโอเปียปราบกองทัพอิตาลีในพ.ศ. 2484 แต่เอธิโอเปียไม่ได้รับเอกราชใหม่จนถึงการลงนามในสนธิสัญญาระหว่างอังกฤษกับเอธิโอเปีย เมื่อธันวาคม พ.ศ. 2487 ตั้งแต่พ.ศ. 2515 เกิดความแห้งแล้งอย่างต่อเนื่อง จนเกิดความวุ่นวายภายในประเทศ จักรพรรดิเซลาสซีสละราชบัลลังก์เมื่อพ.ศ. 2517 เปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบสาธารณรัฐเมื่อพ.ศ. 2518 นอกจากนั้นยังเกิดสงครามภายในระหว่างกลุ่มการเมืองและเผ่าต่างๆ ที่ได้รับการสนับสนุนจากซูดานและโซมาเลีย พ.ศ. 2521 เอธิโอเปียได้รับความช่วยเหลือจากสหภาพโซเวียตจนรบชนะทหารโซมาเลีย และมีการลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพระหว่างกันเมื่อพ.ศ. 2531 สภาพทางภูมิศาสตร์ มีสภาพเป็นหุบเขาสูงชันและที่ราบสูง ที่ตั้งอยู่ในทวีปแอฟริกาตะวันออกบริเวณที่เรียกว่าจะงอยแอฟริกา ทิศเหนือติดกับเอริเทรีย ทิศตะวันออกเฉียงเหนือติดกับจิบูตี ทิศตะวันออกติดกับโซมาเลีย ทิศใต้ติดกับเคนยา ทิศตะวันตกติดกับซูดาน เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลพื้นที่ 1,221,900 ตารางกิโลเมตร หรือมีขนาดเป็น2เท่าของประเทศไทย เศรษฐกิจเอธิโอเปียยังพึ่งพารายได้จากภาคกสิกรรมเป็นหลัก แม้รัฐบาลจะได้ปฏิรูปที่ดินเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร แต่เท่าที่ผ่านมายังไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากขาดการวางแผนที่ดี และการเพาะปลูกยังพึ่งพาแหล่งน้ำฝนตามธรรมชาติอยู่เกือบทั้งหมด มีปัญหาการชลประทานรวมทั้งวิธีการเพาะปลูกที่ล้าสมัย ในขณะเดียวกันภาคบริการของเอธิโอเปียก็เติบโตอย่างรวดเร็วจนกระทั่งปัจจุบันมีสัดส่วนประมาณ40%ของรายได้ประชาชาติ โดยภาคส่วนที่มีอัตราเติบโตสูงได้แก่การบริการที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว การก่อสร้าง ที่อยู่อาศัยและการคมนาคม รัฐบาลเอธิโอเปียมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว เนื่องจากมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ รวมทั้งสัตว์ป่า แต่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเอธิโอเปียยังไม่มีการบริหารจัดการที่ดีเท่าใดนัก และยังล้าหลังเคนยาอยู่มาก ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเอธิโอเปียประมาณปีละ 200,000 คน ผลผลิตทางการเกษตร ธัญพืช ถั่ว กาแฟ เมล็ดน้ำมัน ฝ้าย น้ำตาลก้อน มันสำปะหลัง ต้นเกต ดอกไม้สด หนังสัตว์ โคกระบือ แกะ แพะ ปลา สินค้าส่งออกที่สำคัญ กาแฟ ต้นเกต ทอง ผลิตภัณฑ์จากหนัง สิ่งมีชีวิต และต้นน้ำมัน ประเทศคู่ค้าส่งออกที่สำคัญ อันดับ 1 คือจีน 12.2% อันดับ 2 เยอรมัน 14.2% อันดับ 3 เบลเยียม 7.8% อันดับ 4 ซาอุดิอาระเบีย 6.8% อันดับ 5 สหรัฐอเมริกา 6.3% อันดับ 6 อิตาลี 5.1% สินค้านำเข้าที่สำคัญของประเทศคืออาหารและสิ่งมีชีวิต ปิโตรเลียมและผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียม เคมีภัณฑ์ เครื่องจักร เครื่องยนต์ ยานพาหนะ ธัญพืช และสิ่งทอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ